Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning all students and good morning all parents. สวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ Alright, today is the second day for English subject. อ่าวันนี้คือวันที่สองของรายวิชาภาษาอังกฤษในสัปดาห์นี้กันแล้วใช่ไหมคะ Alright, today is Wednesday ใช่ไหมคะอ่า Today is Wednesday thirty June twenty twenty-one. วันนี้คือวันอะไรคะ Wednesday วันพุธอ่าวันที่ สามสิบ สามสิบ มิถุนายน ปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ วันที่ สามสิบ is the last day for this month ใช่ไหมคะอ่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนกันแล้วใช่ไหมเอ่ย โอเค อ่ะ นะคะ Yesterday I asked you to do the work ใช่ไหมคะ อ่า เมื่อวานมีให้เราทำใบงาน What about it? Do you still remember? Tick tock, tick tock. อ่า about อะไรคะ About adjective นั่นเอง เกี่ยวกับอะไรคำคุณศัพท์ หรือภาษามลายูเราจะเรียกว่า kata sifat โอเค อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ Before we are going to the new lesson, we are going to review the vocabulary first นะคะอ่าคำศัพท์ในวันนี้อ่ะคำศัพท์ของเมื่อวานที่มีได้ให้ไปนะคะ นักเรียนยังจำกันได้หรือเปล่า ว่ามีคำอะไรบ้างอ่ามีคำอะไรบ้างกันคะ Adjective คำคุณศัพท์ kata sifat นะคะ จะมีคำว่า thin thin ผอม fat fat อ้วน tall tall สูง short short สั้นหรือเตี้ยก็ได้นะคะ long long ยาว Ugly ugly น่าเกลียด Beautiful beautiful สวย cantik. Handsome handsome หล่อ Lazy lazy ขี้เกียจ Diligent diligent ฉลาด Big big ใหญ่ Small small เล็ก อ่า คำเหล่านี้นะคะ ที่เราได้เรียนรู้ในคาบเรียนของอุมีเมื่อวานนั่นเอง Alright เราทบทวนคำศัพท์กันแล้ว ใบงานเราก็ทำกันแล้วใช่ไหมคะ อ่า ไหนโอมีขอเฉลยใบงานที่เราทำเมื่อวานกันก่อนเลย อ่ะ ใบงานที่เราทำเมื่อวานคืออะไรคะ ข้อที่หนึ่ง เราตอบว่าอะไรคะ This woman is อ่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะ ที่สวมชุดสีดำๆ This woman is อะไรคะ อ่า This woman is อะไร beautiful ugly fat หรือว่า thin นักเรียนตอบว่าอะไรคะ This woman is ugly นั่นเอง น่าเกลียด อ่า ประโยชน์ด้านล่างเราตอบว่า she is ugly ผู้หญิงคนนี้น่าเกลียด อ่า ต่อไป number two number three is this man is อะไรคะ นักเรียนดูลักษณะตัวเขาเป็นยังไง ผอมใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้นคำตอบคือ this woman is thin. This woman is thin. He is thin. เราจะตอบว่า she is thin ได้ไหมคะ ไม่ได้ because he is a man because ผู้ชายเขาคนนี้เป็นผู้ชายนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้นเราต้องใช้คำแทนชื่อว่า he ไม่ใช่ she นะคะ Alright, the next number three is this man is fat. This man is fat. ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงคะ อ่า มีรูปร่างที่อ้วนนั่นเอง ประโยชน์ด้านล่างตอบว่า he is fat. อื ม ต่อไป the last one ข้อสุดท้าย number four. This woman is นะคะ beautiful ผู้หญิงคนนี้สวยอ่าเราจะตอบว่า he is beautiful ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าเขาคนนี้คือผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ฉะนั้นเราต้องตอบว่า she is beautiful. This woman is beautiful. She is beautiful. Alright. อ่ะ ใครตอบถูกกันทุกข้อบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะ ใครที่ถูกสี่ข้อ ต่อไปนะคะอ่าในวันนี้อุมีจะให้เรา describing your friends อ่า I gonna ask you to describing your friend in your classroom นะคะ วันนี้อุมีให้นักเรียนเขียนประโยคอ่า describing คืออะไรคะอ่าดูลักษณะของเพื่อนเรานะคะ ว่าเป็นยังไง มีลักษณะยังไงนะคะ วิเคราะห์อ่านเพื่อนเราเป็นยังไงนะคะ เพื่อนในห้องของนักเรียนเองนะคะ สมมติว่าโอมีจะเขียนคำว่า describe Irfan นะคะ สมมติอุมี describe Irfan. Irfan is uh, handsome. uh, Irfan is handsome. He is handsome. uh, Irfan หล่อหรือว่าผู้ชายคนนี้หล่อนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเป็นผู้หญิงก็สมมติว่าเป็นอารีนานะคะ อารีนาเวโมงนะคะ Arina is short. อุมีขอโทษนะคะอารีนาอุมีแค่ยกตัวอย่างนะคะ Arina is short. She is short. ให้นักเรียนแต่งประโยคลงในสมุดนะคะให้ได้ สิบ ข้อนะคะยกตัวอย่างเป็นกลุ่มชื่อเพื่อนของนักเรียนในห้องของนักเรียนเองนะคะ ชั้นป สี่ทับหนึ่งแล้วก็ป สี่ทับสองแล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ จะเลือกเพื่อนป สี่ทับหนึ่งหรือป สี่ทับสองก็แล้วแต่ค่ะ up to your own idea อ่ะงานของวันนี้นะคะอุมีอีกครั้งหนึ่งนะคะอุมีแจ้งอีกครั้งหนึ่งอุมีจะให้นักเรียน เขียนประโยค describe your friends นะคะ in your classroom สิบข้อ สิบ ประโยคนะคะ สมมติว่าเราเขียนว่าอ่ะข้อที่หนึ่ง Irfan is handsome. He is handsome. ข้อที่สอง Arina is beautiful. She is beautiful. ข้อที่สาม Suhaida is thin. She is thin. Suhaida ผอม She is thin นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ Muhammad Daris is tall. He is tall. อ่ะอันนี้การยกตัวอย่างสมมุติยกอ่าสมมุติมียกตัวอย่างประโยคเหล่านี้นะคะ แต่ของนักเรียนไปทำเองนะคะ จะเอาชื่อของใครก็แล้วแต่ได้เลย แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ เขียนมาสิบประโยค Do you understand? If you understand, let's do it. ไปทำกันเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะอุมีขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดอุมีขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ And I pray for you do the work by correct นะคะอุมีขอดุอาให้นักเรียนทำงานในวันนี้อย่างถูกต้องนะคะ And the last I want to say Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you tomorrow. Bye bye.